สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชค ส พาโชคคนเดิมนวลพารวยครับ เมื่อนี้มาตามแนวทางปู่แก่นหัวหน้าผีครับปู่แก่นหัวหน้าผีครับเมื่อนี้ วันที่ สามนะครับสาม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดนะครับมาตามงวดวันที่สิบหกนะครับ หลังสงกรานต์มื้อสุดท้ายพอดีนะครับสำหรับงวดนี้ครับเลขออกวันอังคารเมื่อนี้ก็มาตามแนวทางให้พี่ให้น้องเฮาเพื่อสิได้ เด็ดเด็ดๆไป พอได้ค่ารถกลับ ไปทำงานนะครับ หาค่ารถไปทำงานครับ หลังจากเที่ยวสงกรานต์แล้วนะครับเอาเมื่อนี้ก็มากราบนมัสการปู่นำกันครับท่านผู้ชมครับ กราบนมัสการปู่
อ่าเจริญพรเจริญพร ครับ โชคดีทุกคน บ่ดีแต่บ่มักเลขบ่ถือเท่านั้นละ
ว่าดีแต่มันหลุดเนาะปู่เนาะ
อ่า
ดีคือเก่า
อันที่
งวดนี้แหละมันสิเขา
เนี่ย อันที่ว่าเว้านะ
ครับ
อันที่ผูกว่าแต่อยู่บ้านนั้น ทอนนะ เมื่อเช้าเนี่ยเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็เลิกกับวันเงินพอดีผู้นี้พอมาอีก เนี่ยตายโหงหมด อัน บวงสรวงก่อนนะบวงสรวงตามมีตามเกิด
ปู่บวงสรวงอยู่นี่เห็นบ่ครับ
บวงสรวงอยู่นี่แหละอยู่กลางเดือนนี่แหละ
ครับ
บวงสรวงน้อยๆเองดอก บวงสรวงเพียงมันก็ฮอดช่วงมันระยะ แล้ว ก็เลยเอาไม้เน้นไม้จะปิดจะบัง บอก ไอ้ วังตีสามนะ
ตีสาม
ได้หรือว่ามื้อนะ
มื้อเช้านี่บ่ปู่
เมื่อวังตีสามมันทำบัตร
โอ้
ก็ เป็นลมฟื้อหัวฝนจะตกก็วื้อวัดฟืดวัดวัดฟื้อ คือเย็นดีแท้นอน มิ่งไป
ครับ
ปรากฏว่ากันจืนทราบลาบซื้อ ใส่ถือกวกถืออย่างบุ สิ่งของที่เฮ็ดบุญอยู่บ้านเฮา เลขบ่ถือมันก็สิถือกันล่ะบัดนี้เขาเจ้าเว้ากันบอกกันไม่ได้
เขาเจ้าเว้ากันบ่ปู่
ไม่นั่นโอ้ย พอดีว่ามันบ่อยู่ วันหลวงปู่บ่อยู่ซั่นนี่ บอกเพราะนั่นล่ะบ่อย่ามันทำนะ หกสองแล้วปู่บัดนั้นหกสองศูนย์สามสี่ซั่นนี่เนี่ย
อืม
แต่ซุมนั้นนั่น ซุมมันมันมาน่ะ
หกสองศูนย์สามสี่
ว่าบอกจังซี่บอกยาวจังซี่บ่ได้ว่าเรียกกันได้เด้
บ่ได้บอกว่าเรียกกันได้
บอก ศูนย์สองเอ้ยหกสองศูนย์สามสี่
หกสองศูนย์สามสี่
บ่ได้ว่าเรียกกัน เออวางสิล่ะว่าตัวใดเนาะนั่นคือจังได๋ อัน
หกสอง
อันซุมมันก็เจ้ามาใส่เบิ่งเอ้า กล้องถอยสุไปย้อนโอ้ยย่านปูให้ให้บอกเลขบ่ถูกสิ
อืม
มึงสิบอกกูตัวใดแล้วกล้องถอยตัวสิบอกกูตัวใดไอ้ถูกนะ มันก็ตัวเก่าลงสิบเก้ากับสี่เก้าน่ะปูซะนี่
อืม
ว่าสิบเก้ากับสี่เก้ามันก็สิเป็นศูนย์เก้าว่ากับเอาศูนย์วางหน้ากับสิบเก้าตัวนั่นว่าสี่เก้าสี่สิบเก้าน่ะปู่ซั่นเนี่ยอ่ากูบอกเลขกูแปลกๆสี่สิบเก้าท่านว่าน่ะ
สิบเก้า
สี่สิบเก้า
บอกคนยาวผีบอกแปลกๆสี่สิบเก้า
สี่สิบเก้า
วางสิ สี่สิบสี่
เป็นสี่หนึ่งเก้าก็ได้ดีเนาะค่ะปู
สี่สิบ แล้วมาหยุดสิบเก้าท่านนี่สี่สิบ เก้าท่านว่า
สิบ่สี่หนึ่งเก้าบ่ปู่
จักแล้ววางสิ
สี่สิบมาหยุดอยู่เก้า
เออ
ปูปูสิให้เอาตัวใดครับ
โอ้เพื่อนเขาเอาตรงที่แรกพี่แหลม
ตัวใดก็ให้ปูบัด
หกสอง
ไอ้หกสองศูนย์สามไอ้ หก สองศูนย์สามสี่
หก
มาคนนี้เด้
หกสองศูนย์สามสี่เลขห้าตัว
หกสอง
มันบอกมันบอกเออนี่แหละนั่น
ศ
ศูนย์
ูนย์
สาม
สาม สี
สี่ทอนี่แต่ว่ามันมันบอกมันมาบอกว่าตัวใดนะเลขหลังแต่มาคิดผู้เดียว
่ มันเป็นเลขห้าตัว
แสดงว่ากูจากรหัสศูนย์แล้วขันซูบอกโอ้นี่ก้อนแสดงว่าเลขอันนี้มันจะเป็นเลขกลาง เอาว่านั่งขึ้นผู้เดียวศูนย์ไอ้หกสองศูนย์สาม นี่แหละ
สองศูนย์สามสี่
แล้วก็มาแยกเอา เขาก็มาแยกกับศูนย์สาม สามสี่กันตอนนั้น
ครับปู่แก่น
สามสาม
กับสี่สิบเก้า นี่บอกกองถอยกับม้วนบอกนะ
เอาสี่สี่เก้าเก้าบ่ปู
สี่สิบเก้าปูเห็นก็สี่สิบเก้า
มันก็สิเป็น
ขึ้นว่ามึงวางที่กูเข้าใจมึงแล้วสู้กูเอาสี่เก้ากับสิบเก้า
สี่เก้ากับสิบเก้า
เออ
ศูนย์สาม กับสามสี่
คิดว่าเขาบอกที่มันสิหกสองนี่ตายโตนั่งกลับก็สิไปกลับยี่สิบหก แล้วก็ศูนย์สามแล้วก็ สามสี่สี่สามคิดว่า อันสี่สิบเก้านี่แปลกๆเขาก็มานับเอา
แปลกเนาะปูเนาะ
อันนี้เอาตามตามตัวของเก่าสี่หนึ่งเก้าคันเดียวสองตัวของเก่า สี่เก้ากับสิบเก้า ข้อนี้เลยมันบอก ยัง
สี่เก้ากับสิบเก้า
ยังผีที่ว่านะ ที่ว่าผู้ขอตานะ ไอ้กับผู้ตัวต่ำตาเนี่ย เดี๋ยวจะไปแต่มันมันมาบนแรงคนที่ถามมัน มันนี่สิไปก็จะไปแจ้งยัง
โอ้เฮาจังมาเอาอีกซุ่มซุ่มซุ่มใหม่มันเนาะปู
เออซุ้มมันซุ้มมันไม่ไหวนะ
ซุ่มไม่ไหวจังมาเอาสันมาปูว่า
ซุ้มซุ้มเฮี้ยนนะ
อืม
แค่นั้นว่าเขาเจ้าเมาเสื้อไปรับเขาเจ้าไปผูก ไปขออยู่เราบังไห้ แล้วว่า นี่คือมันย่องกันเพราะจากวันนั้นไทย พี่น้องว่าเรื่องหัวเจ้าแบบนี้ ผ่านมาทางพี่ทางพี่ต้องไปเสียหาย เออทั้งพี่กับที่มันข่อยหลับ ว่าไปเอ็ดให้เรียบร้อยแล้ว ยังแต่มันสิไป แต่สิไปไว้นะ นั่นล่ะไปมื้อนี้ มื้ออื่นมันบ่ว่างเลยมันจะได้เดินทางไป
อ๋อปู
ยกบ้าน
ถือบ่นี่ปู
เออเนี่ยมันบอกเลยหกสองศูนย์สามสี่
ค่ะ
เอาก็มาแยกกันตอนนั้น มันว่าสี่สิบเก้า เอาก็มาเอาสี่เก้า มันก็เจ้าขึ้นว่าได้ไหนเอาวันที่สิบห้าเมษไอ้สิบแปดเมษาเขาได้เบอร์โฉนดบ่ใส่บ่ตีใส่ทำบ่ ตีก็ตี มีแค่นี้บ่หลาย
ค่ะ
แต่ให้มักนะมักข้างเทิงนั่นน่ะ
ทั้งเครื่อง
อันสี่สิบเก้านี่คือกองถอยบอกมันบ่ค่ะ
กล้องถอยกับหมู่มัน
อ๋อ
สี่สิบเก้าปูเนี่ยว่าซ่าๆดอกสี่สิบเก้า เอามึงว่าที่กูจับบอกแค่นี้ไอ้กูมาขึ้นผู้เดียวกูเสียวแต่สิบเก้ากับสี่สิบเก้าเขาว่า แต่ตัวนี้บ่ขึ้นบักนั่น ว่ามาขึ้นต้น เอาแต่ผู้ขึ้นต้นก่อน ถ้ามันกลับก็สิมันยี่สิบหกถ้ามันกลับก็มันสามสิบ สี่สิบเก้าแค่นี้เขาบอก
ขอโทษนะครับพี่น้อง อย่าเพิ่งโทรมา
มนตการแล้ว
หกสองหกศูนย์หกสามหกสี่สามสี่สองศูนย์ บาทนี้ ก็สิมี หกสองศูนย์ ตัดให้ปูหมดเลย ศูนย์สามสี่หน่วยร่มนี่นะ แล้วก็มี สี่ หนึ่ง เก้า แล้วก็มี ตัวใดอีกล่ะ สี่หนึ่งเก้า
หกสองกับศูนย์สามมันสองตัวนั่นมัน
ค่ะ
มักผู้เดียวติปู
มาคู่เดียว
หกสอง
แล้วก็ยังพันได้บอกลูกน้องไปซื้อเลย
กับศูนย์สาม
เอามาคู่เดียวเนี่ยเฉพาะผู้เดียว อันนี้บ่ค่อยมักมันเลยก็ฟังผีบ่ซื่อผมมักมักสองตัวนี้
หกสอง
กองถอยตัวใดก็ปู
สี่สิบเก้าสี่สิบเก้าอันบ้านน่ะ
กองถอยว่า
ถอยกับหมู่มัน
จะสี่หนึ่งเก้าแล้วเนาะปูเนาะ
ปกติมัน สี่เก้าแล้วก็สิบเก้าคุณหวานมาซาแล้วว่ากับหัวเนี่ยปูปูสลัดอยู่นะหังล่อลูกเธอเถอะนั่น
อืม
ล่อลูกโป้เธอเขาว่าจันแค้นสลัดก็มูขึ้นเนี่ยมันจะเป็นหัวหน้าผีป่ะ
อืม
เออคือมาย่องแต่กูย่องผู้เฒ่ากูยังมักย่อง
แต่เก้ากับกองถอยดิล่ะปูคิวแม่น
ที่เขามาบอกกูเลย
ค่ะ
เอามาล่อบามาจูมันพ่อสอนอันได้สามสองปีไอ้วันที่ยี่สิบเก้าเดี๋ยวพูดดีจากลาแกบอกควรว่าเบิดแล้วปูได้ของอันหนึ่งอย่างเจ้าของคืนบอกก็ครบรอบปูได้อยู่ตู้หูบอกหมูผู้ที่ขึ้นออกอยู่นอนอยู่มันมือหนึ่งมาขืนมันต้องถอยมันโอ้ยวันที่สิบแปดเขาบอกพ่อสอนเดี๋ยวกูจะไปขืนพ่อน้องใครเปิดเต้เปิดเต้ทุกคนแต่ก็โทรบอกมันบอกพวกนี้ยี่ยี่สามยี่เก้าสิบแปดเลขเฉพาะว่ามันเลขผีเลขมงคลคอย
ไปออกตัวนั้นเลยที่ปู
เพราะวันออกไปสิบเอ็ดบอก
แปดสิบเอ็ดปู
ว่า นั่นแหละ
สี่แปดหนึ่ง
มันออก
วันนี้ตัวใดก็ปูมากที่สุดปู
ที่สุดแล้วขึ้นต้นกับหกสองศูนย์สามสี่
หกสอง
มักผู้เดียวกับสองสองกับศูนย์สามมันเนาะยังไม่ได้ไปซื้อยังไม่ได้สั่งน้องมันของเรา
ศูนย์สามสี่ เน้นๆหกสองกับศูนย์สามที่ปู
สองตัวนั่นแหละนั่นเด่นผู้เดียวอันนั้นผีอันนี้ยังไม่ได้ผ่านมัน
ค่ะ
อีกยังไม่ได้ซื้ออีเปาะสนุกซื้อมัน
ยังไม่ได้ถามมาปู
มาไหมบ่ปู
ซื้อซื้อผีบ่อีปอ
ซื้ออีหลีว่าอีไรมีไรวัน
วิไลวัน
อ่าเว้ากันนะปู
ผีผู้ตลาดอุ้ยจันจันเราตลาดเราใจเราเก่งขึ้นเนี่ยเมื่อท่านเขาจะเอื้อนว่าหัวหน้าผีบ่โอ้ยจะมันย่องเลยถอยพอเนาะ
อืมงั้นยองปูติ
<laughs>
ผีกับย่องคนหนึ่งเด้
อืม
ผีกับสลัดนะปูเนาะ
อ่า
ปูก็เลยจับเอารหัสนั้นมามักเลขสองตัว
ละครับมัก ของสองตัวคนเพราะมันบอกว่าเลขล่างเลขบนเลย
มันบ่บอกเลยมันปู
บอกไปเปิด หกสองศูนย์สามสี่ปูหกสองศูนย์ที่ปิ้ว
หกสองศูนย์สามสี่
ไม่ได้บอกเลขล่างเลขบนบ่บอกแปลกเลยครับ
อืมแปลกเนาะปูเนาะ
บอกกับบอกกองถอยกับมั่วก็บอกข้างๆสี่สิบเก้าปูสี่สิบเก้าอย่างตัวใดเนาะอันนั่งแต่คนผมบ่เตอบ่ได้โอ้โหมื้อนี้เกี่ยวเที่ยวทำงานกับผีโดยเฉพาะบ้านท่อนหนองไผ่อันนี้ก็เป็นตาย้านนะครับ
อืม อืมโยมนะครับผม
ปูว่า การได้ว่าละดีทีปีใหม่ไทยนี่ให้คุณญาติคุณโยมคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนเด้อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็มีความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข้จะสมีให้มีอายุวัฒนะสุขกายสุขไข่ลาภเจ็บจุกเจ็บเจ็บจุกเจ็บตุนเจ็บกระบุญท้องแรงท้องเอิดท้องเฟ้อขี้พูดขี้พาดขี้บดอกอากาศปักบัวปักซีขี้บดีขี้แค้นขี้แล้วไอ้ก็เขาก็แก้ไขกระดกกระแดกกลางค่ำมันขึ้นไก่เสาไก่หายมีอายุวัฒนะสุขะโชคดีทุกคนเด้อตลอดปีแม่แท้งสาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ